สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆ สาวก Fortuner กันบ้างดีกว่านะฮะ วันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด รุ่นแพงสุดเลย เป็นตัวแรงจากค่าย Fortuner เลยนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบสอง Toyota Fortuner สองจุดแปด GR Sport โฟร์ Wheel Drive ไม่ สามหมื่น มาอีกแล้วนะฮะ Toyota Fortuner ครับ สุดยอดรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งในสไตล์ พี พี วี ฮะ วันนี้เป็นเจ้าตลาดเบอร์หนึ่งใน segment นี้เลยนะฮะ แล้ววันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลย แล้วเป็น Black Top Edition หลังคาดำแท้จากโรงงานด้วยนะฮะ แล้วตอนที่เขาเปิดตัวเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่าเขาใช้สีนี้เป็นสีโปรโมทเลยนะ สีแดงร้อนแรงแบบนี้เลยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการขับขี่ในสไตล์รถแข่งในสนามแข่ง วันนี้ทาง Toyota ได้รวบรวมมาลงไว้ในคันนี้แล้วนะฮะ กับปี สองพันยี่สิบสอง Fortuner สองจุดแปด GR Sport โฟร์ Wheel Drive ใหม่ สามหมื่น คันนี้ปีผลิตอาจจะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จริงนะฮะ แต่ว่าเจ้าของเขาออกรถธันวาปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย มาจดทะเบียนต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ราคาค่าตัวของเขาไม่ธรรมดาครับ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ขาดนิดเดียวจะ สอง ล้านนะ นี่ Fortuner เลยเนี่ย ราคาเฉียด สอง ล้าน ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว รับประกันโครงสร้างครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สามหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าสวยขนาดไหนครับ มาโลโก้นี่สวยมาก ใหญ่เด่นเต็มฝ่ามือ กระจังหน้าด้านในเป็นลอนคลื่นสีดำนะฮะ จะคล้าย Legender นะ แต่อันนี้จะเท่กว่านะ ส่วนใหญ่จะดีไซน์เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถ มีกล้องด้านหน้าให้ด้วยนะฮะ ไฟหน้าครับเป็น Full แอล อี ดี มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี ไฟตัดหมอกเท่มาก เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ด้วย ไฟหน้าสองฝั่งนี่ใสปิ๊งเลยนะฮะ มีไฟตัดหมอกมีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าด้วย อ่ะ สีแดงครับออกแดด โอ้โห เงางาม ระยิบระยับ เปล่งปลั่งเป็นประกายใช้ได้ แผลใหญ่ไม่มีอะไรมีสะเก็ดนิดหน่อย นิดเดียวขออนุญาตปล่อยผ่านนะครับเราจะไม่ยุ่งเพราะว่าเคยแต้มแล้วเด่นกว่าเดิมฮะปล่อยมันเดิมๆแบบนี้ผิวเขาสวยมากเลย เคาะไปยังบางมากนะฮะกันชนเช่นกันนะฮะสวยมากสะเก็ดนิดหน่อยปล่อยเลยนะครับ เคยแต้มแล้วเด่นกว่าเดิมไม่อยากแต้มนะปล่อยเลยครับปล่อยมันเดิมๆแบบนี้แหละใสๆสวยๆเนียนๆเลยอ้ามุดกันหน่อยฮะ ช่วงล่างเดิมๆหมดนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรแถบขวานะครับสีสันโอ้โหเนียนมากครับ ผิวเนียนผิวใสผิวดีมากนะครับดูแล้วไม่มีแผลอะไรต้องทำนะฮะเคาะไปยังบางมากนะครับจะมีลักยิ้มนิดหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวดูดให้นิดเดียวนะมองแทบไม่เห็นมือจับมี Smart Entry ให้ท่านเรียบร้อย เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันศาสตร์มาโอไลน์ จี อาร์ Sport ด้วยนี่นะฮะสุดยอดกระจกข้างสีดำเงาเท่ๆพร้อมไฟเลี้ยวและกล้องสามร้อยหกสิบองศาหลังคาเป็น Black Top Edition นะฮะสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะครับอันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะฮะโรงงานเขาพ่นมาให้เราเลยเคาะไปยังบางมี rack หลังคาให้เรียบร้อยนะฮะมาที่ล้อกันบ้างนะจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะฮะแล้วก็แม็กเป็นเอกลักษณ์ของ จี อาร์ Sport นะฮะแม็กสีดำดุเลยโอ้โหสวยมากนะฮะเข้ากับตัวรถมากแล้วก็ได้ตัวคาลิปเปอร์ลาย จี อาร์ Sport ด้วยโคตรเท่นะฮะแล้วแม็กสภาพสมบูรณ์เลยนะไม่มีถลอกอะไรส่วนยางเป็นยางติดรถมาจากโรงงานนะฮะเป็น Dunlop พี ที สาม เอ รุ่น Grand Tech นะฮะเบอร์ยาง อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เลยโอ้โหขอบยี่สิบนะฮะปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ดพร้อมตัวรถจากโรงงานแต่วิ่งน้อยครับ สามหมื่น โลเพราะฉะนั้นดอกยังสวยมากดอกยังลึกยังเต็มยังนิ่มอีกสองปีสบายๆซุ้มล้อเดิมๆสวยงามอันล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับคาลิปเปอร์หลังก็โคตรเท่นี่ของ จี อาร์ โคตรเท่เลยแม็กสวยมากเนียนกริบนะฮะยาง Dunlop Grand Tech นะฮะพร้อมตัวรถปียี่สิบเอ็ด ดอกสวยดอกเต็มดอกลึกดอกนิ่มดอกคมอีกสองปีสบายๆอัดซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเลขตัวถังนะฮะเรามองเห็นได้เลยจากตรงนี้ เอ็ม อาร์ ลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งสอง ห้าสองสองหก นะครับโครงสร้างต่อประตูหลังขวาเปิดมาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์อึบสวยงาม อยู่ครบซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมหมดนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนอ่ะเสากลางขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คอยู่คร บโอ้โหน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่ถอดไม่ขยับไม่สะเทือนสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นเรียบเนียนสวยงามเสาด้านหน้าขวาขอบยางเหนียวอีกแล้วดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดครับ เม็ดอาร์คทุกเม็ดอยู่ครบหมดนะฮะซอกในแก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับนะครับด้านหลังกันเลยนะฮะสปอยเลอร์นี่ก็สีดำเท่ๆเลยนะฮะ แล้วก็กระจกก็เดิมๆโรงงานของโตโยต้านะฮะไฟท้ายซ้ายสวยมากนะครับฝาท้ายสีสันสวยเนียนกริบ นี่โลโก้ GR Sport เท่ๆไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนเนียนกริบครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรใหญ่โตเซ็นเซอร์หลังให้มาเยอะแยะมากมาย นะฮะ แดงตัดดำโอ้โหดูลงตัวมากอามุดกันหน่อยล้อไหลยังอยู่ดีนะฮะเพลาล้อแชสซีเดิมหมดนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไร ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทแบบนี้ ปึ๊บนี่ไฟฟ้าด้วยนะฮะ เปิดมาแล้วด้านหลังตะเข็บซ้ายแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นด้านบนเดิมเม็ดอาร์คครบน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับ ฝาท้ายน็อตเดิมหมดทุกตัวนะฮะไม่ขยับไม่ถอดตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะซ้ายขวาเหมือนกันสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นฝาท้ายเดิมๆแห้งๆแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฮะแถบสุดท้ายแถบซ้ายสวยเนียนกริบเช่นกัน สรุปแล้วคันนี้ล้างตั้งขายได้เลยนี่ถือว่าขับฝีมือมาก ไม่มีรอยอะไร เดี๋ยวมีเล็กลักยิ้มตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวดูดให้นิดเดียวมองแทบไม่เห็นนะฮะดูดได้ดูดไป นะ แก้มเกิมลายสีสันเรียบร้อยบันดงบันไดของเดิมโรงงานสภาพดีนะมือจับ Smart Entry มีให้ฟิล์มกันสาดสวยเลยกระจกข้างสีดำเงาพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศาอ่ะล้อหน้าก็ดิสเบรกนะฮะแม็กสวยมากครับแม็กสีดำเนียนกริบเลยนะฮะย่าง แกรนเทคดันลอปนะฮะปียี่สิบเอ็ดพร้อมตัวรถสวยมากนะครับอีกสองปีสบายๆซุ้มล้อเดิมหมดนะไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมอะไรอ่ะล้อหลังก็สวยมากครับเนียนกริบสี่ล้อสวยหมดเลยนะดิสเบรกหน้าหลังนะฮะยางดันลอปนะฮะปียี่สิบเอ็ดโอ้โหดอกสวยมากครับดอกถือว่ายังเต็มยังลึกใช้ได้ยาวๆอ่ะแชสซีสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมอ่ะประตูหลังซ้ายอ่ะเปิดมาครับขอบยางอ่ะดึงออกมาอ่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเสากลางซ้ายขอบยางอ่ะเหนียวเหลือเกิน เหนียวอีกแล้วดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในน็อตเดิมไม่ถอดน็อตเดิมไม่ขยับนะฮะ อ่ะเสาด้านหน้าซ้ายอ่ะขอบยางดึงเบาๆ เหนียวอีกแล้ว เนวมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในนะฮะน็อตเดิมแห้งสนิทไม่ขยับไม่ถอดนะครับ ภาษีต่อแล้วด้วยหมดมีนาปีหน้าโน่นเลยใช้กันยาวๆกระจกเดิมของโตโยต้าไปดูห้องเครื่องกันมาดูขุมพลังของเขาเลยนะนี่คือตัวแรงเลยฮะดีเซล สองจุดแปด ลิตรครับสองร้อยสี่แรงม้าเลยเกียร์ออโต้หก สปีดนะฮะประหยัดสูงสุดถึง สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะแล้วไมล์น้อยด้วยนะ สามหมื่น โลไมล์แท้ๆเลยครับโครงสร้างซอกในฝั่งขวานี่ตัว R คมกริบเลยด้านในเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะมีเบรก เอ บี เอส ด้วยซุ้มล้อสวยแห้งเดิมหมดนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นซับนงซับในแห้งสนิทเลยนะแก้มขวาสติกเกอร์เดิมเรียบเนียนนะฮะซุ้มล้อสวยคานเคินเดิมนะซุ้มล้อฝั่งขวา สาม อาร์ นี่คมกริบเลยคานเดิมแห้งสนิทนะฮะคานหน้าด้านขวานี่ตัว R คมกริบลูกศรชี้เข้าด้านในนะฮะรูกลมรูคมหม้อน้ำเดิมของโตโยต้าฝั่งซ้ายตัว L คมกริบเลยนะฮะคานซ้ายคานขวาแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะฮะซุ้มล้อสวยเบ้าโช้คสวยแห้งนะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาสติกเกอร์ครบนะฮะซับในฝั่งซ้ายแผ่นเพลทเรียบเนียนสวยงามผลิตประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี ตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ บี เอ ลงท้ายด้วย แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองห้าสองสองหก เครื่อง สองพันแปดร้อย ผลิตพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะซอกในฝั่งซ้ายตัว L คมกริบเลยฝากระโปรงหน้าน็อตเดิมครับไม่มีรอยถอดด้านใต้แห้งสนิทครับรูกลมคมกริบครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นครับอยู่ครบทุกแผ่นฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตไม่ถอดไม่กระชอกแม้แต่ตัวเดียวฝาแท้สลักคำว่าโตโยต้าฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับ อ่ะเครื่องแน่นฟิตใสใหม่ สามหมื่น เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับนี่สติกเกอร์ยังไม่แขะเลย <laughs> ที่ขอบประตูสุดยอดมากนะเบาะไฟฟ้านะฮะแล้วก็เบาะนี่จะเป็นเอกลักษณ์ของ GR Sport เลยนะฮะจะเป็นหนังผสมหนังกลับนะฮะ อ๋อหนังผสมผ้าขอโทษหนังผสมผ้านะฮะดำด้ายแดงแล้วก็หัวหมอนปักอักษร จี อาร์ แบบเท่ๆเลยนะฮะนี่สภาพเบาะนี่เนียนกริบเลยไมล์แค่ สามหมื่น โลนะ แผงประตูนี่เป็นสีดำด้ายแดงเท่มากพลาสติกสีดำนะฮะวัสดุต่างๆสวยลำโพง เจ บี แอล ซะด้วยฟิล์มรอบคันยี่ห้ออะไรหาอยู่ไม่เจอแต่สวยนะครับสภาพฟิล์มสวยแต่หลังฟิล์มสวยแผงเนียนใส สติกเกอร์ขอบประตูไม่แกะเลยสุดยอดมากเบาะแถวสองก็สวยมากครับเนียนใสไร้ริ้วรอย ด้านหลังมี ยู เอส บี มาให้อีกสองช่องเอ้ยเป็น Type C ด้วยสุดยอดด้านล่างเป็นปลั๊ก Power Outlet สองร้อยยี่สิบโวลต์เสียบเครื่องเล่นไฟบ้านได้แบบนี้นะฮะหัวหมอนสามตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อยตรงกลางเป็นที่เท้าแขนที่วางแก้วน้ำแล้วก็ตัวเบาะพับตบเด้งอันนี้เหมือนเดิมตบเด้งปีนเข้าปีนออกง่าย สะดวกสบายเบาะแถวสามสภาพเบาะสวยมากนั่งสบายครับพื้นที่หย่อนขาให้มาสูงครับแผงท้ายครับพลาสติกสีดำสวยเลยแล้วก็มีลำโพงซับวูฟเฟอร์ของ เจ บี แอล ด้วยนะฮะนี่เครื่องเสียงให้มาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ด้านซ้ายมีช่องเก็บแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อ นี่มีครบโครงสร้างด้านในแห้งสนิทไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะฮะขอบคุณเจ้าของเดิมมากครับที่แถมถาดรองมาให้เราด้วยโอ้ยแถมพรม ห้า ดี มาด้วยสุดยอดแถมเยอะแยะเลย นะฮะพรมจริงด้านล่างก็ยังสวยมากนี่เนียนกริบฮะมี power outlet ตรงนี้ให้อีกอันหนึ่งอ่าโอเค นะฮะ ตัวเบาะแถวสุดท้ายเอนลงได้ประมาณนี้ปึ๊บเออโหเยอะนะฮะ หัวหมอนปรับระดับได้อีกด้วยนี่นะฮะแล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านบนให้อีกดวงหนึ่งแอร์เพดานครบทุกที่นั่งเลย ตัวเบาะของ Toyota เขาจะพับเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะฮะคือเขาจะไม่ได้พับนอนราบนะฮะเขาจะพับยกแบบนี้ ซึ่งจะแยกยกได้ซ้ายขวาเลือกยกได้ ง่ายๆฮะยกปุ๊บเกี่ยวปั๊บ สบายๆนะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน พับ ดึงเด้ง ตบ และเกี่ยว แค่นี้ฮะทำเองได้ทั้งชายหญิงสบายๆ ตัวพรมก็สวยมากนี่ดูสิเนียนกริบเลยนะฮะ เดี๋ยวไปลองนั่งกันตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะฮะอย่างแรกที่เสียดายคือน่าจะมีมือจับช่วยอีกสักอันหนึ่งต้องปีนนิดหน่อยนะฮะ แต่ถ้าขึ้นมาแล้วถือว่ากว้างมากนะครับโอ้เข่านี่เหลือเป็นคืบเลยนะฮะถือว่ากว้างมาก นั่งสบายนะฮะแล้วก็ตัวเบาะปรับเดินหน้าได้อีกนิดนึงประมาณนี้ระยะประมาณนี้เดินหน้าถอยหลังได้ประมาณนี้นะปรับเอน โอ้เยอะ เฮ้ยโอ้โหลงเยอะมากนะนอนได้เลยสบายมากนะครับ แล้วก็มีแอร์ครบนะเพดานครบทุกตำแหน่งนะฮะด้านหลังนี้ก็ปรับความแรงแอร์ได้เองมีไฟส่องสว่างด้วยนะฮะ ตัวเบาะสวยมาก สภาพเนียนกริบฮะ แผงประตูก็สวยครับสวยหมดเลยฟิล์มก็ยังไม่เจอว่ายี่ห้ออะไรแต่สวยนะครับประตูหน้าซ้ายสวยเนียนกริบ พลาสติกขอบเอ้ยสติกเกอร์ขอบประตูยังไม่แกะเลยคิดดูได้เบาะไฟฟ้าคู่ด้วยนะฮะตัวเบาะนี่เนื้อเดิมสเปคเดิมโรงงานทุกชิ้นสวยมากไปลองขับกันกุญแจนี่ลาย จี อาร์ เท่ๆมีสำรองให้อีกดอกหนึ่งนะฮะแล้วก็ปุ่ม Start ลาย จี อาร์ Sport นี่โคตรเท่อะ ด้านหน้าโอเคหน่อยเพราะว่ามีมือจับช่วยขึ้นลงนะครับ ขึ้นมาแล้ว สตาร์ทไปเลย ไมล์ปัจจุบัน ไมล์น้อยมาก สามหมื่น โลเท่านั้นเองนี่มีอักษร จี อาร์ เท่ๆด้วย สามหมื่นสี่พัน โลก็ถือว่าน้อยนะฮะ เปิดแอร์ก่อน ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ มีแอร์ออโต้ให้ โอเค ทิศทางก็ดิจิตอล โอเค แอร์เย็นใช้ได้เลยนะครับ ด้านหน้ามีลำโพงมาให้เป็นของ เจ บี แอล ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะ คอนโซลเป็นสีดำพลาสติกแข็งๆ สวยนะครับ สภาพเนียนกริบ ถุงลมด้านหน้า สี่ ใบนะฮะ ที่เบาะคนขับอีกสองเป็นหกนะฮะ ด้านหลังอีกสองเป็นถุงลมแปดลูกเลยนะครับ หน้าจอฮะของแท้ติดรถมาจากโรงงานของ Toyota ให้มา มีภาษาไทยให้ มีระบบสัมผัสให้เรียบร้อย มีบลูทูธ มี ยู เอส บี ให้เรียบร้อยนะครับ มีแอปพลิเคชันพื้นฐานจากโรงงานให้มาครบ ยู เอส บี Bluetooth วี อาร์ เอส ดี แอล iPod Miracast Browser กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นี่เท่มากนะฮะ จำลองภาพเสมือนจริง มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังครบ นี่กล้องหลังก็มีเส้นนำสายตาให้แบบนี้ด้วยนะฮะ เท่มากเลย ที่เห็นจอกระพริบท่านไม่ต้องตกใจนะ คือกล้องเรามันเร็วมาก มันเลยจับภาพการเปลี่ยนภาพของจอได้จริงๆ จอมันปกติดีแล้วไม่มีอะไรนะฮะ อ่ะ ปรับโหมด โอ้ มีโหมดนี้ด้วยเหรอ เจ๋งมาก นี่ มีกล้องหลายมุมมองเลยนะฮะ สุดยอดมาก นี่ อันนี้ อันนี้ก็เท่ อ่า โอเค สุดยอดมากเลย นี่ฮะ อ่ะ ระบบความบันเทิงอื่นๆ ก็ตามมาตรฐานโรงงานนะฮะ อ่า โอเค ด้านล่างนะฮะ แอร์พูดไปแล้ว ระบบขับเคลื่อน โฟร์ wheel ระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชัน นะ power outlet นะฮะ เฮ้ย มีแท่นชาร์จไร้สายด้วย เจ๋งมากเลย วางซะ ปึ๊บ เป็นไง นี่ สะดวกสบายมากนะฮะ ตรงกลางก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะฮะ พร้อมกับผิวสัมผัสเท่ๆนะฮะ ลายคาร์บอนเคฟลาสวยมาก เกียร์ออโต้หก speed อันนี้เหมือนเดิมนะ ชุดเกียร์ไม่ไม่ไม่แตกต่างจาก gen แรกๆนะฮะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ที่ใช้มานานค่อนข้างทนทาน มี manual mode เพิ่มลดเกียร์ได้ หัวเกียร์คันเกียร์สวยมาก โอ้ ให้มาถึง สาม โหมดการขับเลยนะฮะ แบบประหยัดแบบปกติแบบสปอร์ต เบรกมือก็เท่นะ ลายดำเอ่อดำด้ายแดงด้วยนะฮะ มีระบบควบคุมการทรงตัวให้ ตรงกลางเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะฮะ ด้านในโล่งๆไม่มีปุ่มอะไร มีแป้น paddle shift เปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยได้นะ มีระบบช่วยเตือนรถออกนอกเลน ระบบช่วยเตือนก่อนการชน มี Cruise Control ให้ด้วยนะ multifunction รับสายโทรศัพท์ครบ นี่โลโก้ จี อาร์ เท่มากนะฮะ โลโก้ Toyota ก็สวยนะ หนังก็ยังใช้ได้นะฮะแม้ว่าจะมีลอกๆนิดนึงซึ่งเป็นปกติของพวก พวงมาลัยโตโยต้าอยู่แล้วมันมีกันบ้างนะฮะ แต่ว่านิดหน่อยนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าหนังของพวกพวงมาลัยไม่ค่อยทนเล็บ ไม่ค่อยทนแหวนนะบางทีเจอแหวนเจอนาฬิกามีลอกบ้างเบาๆแต่ภาพรวมถือว่ายังโอเคมาก นะครับถือว่ายังดูดีเลยนะครับปรับได้กี่ทิศทางเนี่ยมาดูกัน ขึ้นลงนะฮะเดินหน้าถอยหลังสี่ทิศทางเลยกระจกไฟฟ้า สี่บานออโต้หมด ทั้งสี่บานนะครับดีมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะพับไฟฟ้าด้วยแล้วก็มี blind spot sensor มีที่วางแก้วน้ำให้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มปิดปิดเซนเซอร์ปุ่มเปิดปิดฝาท้ายเนาะ นี่อะไรฝาท้ายเปิดปิด นะฮะ โอเคกระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมีช่องเก็บแว่นให้ ไฟด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีก หนึ่งด้านหลังอีกหนึ่งนะที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะนะอันนี้สไตล์รถผู้ชายขับนะฮะก็มีกระจกมีไฟส่องสว่างให้ สองฝั่งเลยเพดานสักหลาดสีดำสวยเนียนกริบครับ สวยมาก เก๊ะซ้ายสองชั้นบนล่างด้านบนก็จะเปิดให้แอร์ไหลเข้ามาได้นะฮะ ด้านล่างเก๊ะทั่วไปก็ไว้เก็บสมุดคู่มือต่างๆนะฮะปึ๊บอ่ะครบครันเลย มีแฟ้มให้ สมุดคู่มือต่างๆนานานะ T-Connect คู่มือใช้งานทั่วไปนะฮะ คู่มือวิทยุอ่ะยังไม่แกะออกจากซอง สำเนารถปีผลิตเนี่ยปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะขายกันต้นปีสองพันยี่สิบสองอันนี้เขาออกเร็วเขาออกธันวาปลายปีนู่น ป้ายกรุงเทพนะฮะ จดทะเบียนมีนาสองพันยี่สิบสองนะสีแดงหลังคาดำครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ บี เอ ลงท้ายหนึ่งหนึ่งสองห้าสองสองหกเครื่องยนต์ หนึ่ง จี ดี ห้าหนึ่งสองห้าสี่ศูนย์แปด ดีเซลสี่สูบ สองจุดแปด ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้าเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดมาก เดี๋ยวไปลองขับกันเลยฮะไปตัวนี้ตัวแรงสุดของค่ายโตโยต้าเลยนะฮะเครื่องดีเซล สองจุดแปด เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ สองร้อยสี่ แรงม้าโอ้โหบอกเลยนะฮะวัดได้ทุกสนามนะครับเพราะนี่คือ GR Sport อยู่ท่านี้พุ่งไปทางนู้นก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เรื่องพละกำลังผมไม่ค่อยห่วงหรอก โอ้โหให้พุ่งหลังติดเบาะเลยนะฮะพละกำลังนี่เหลือๆเลยเบรกยังแน่นจึ๊กเลยช่วงล่างแน่น เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ เดี๋ยวถอยก่อน อยู่ท่านี้อ่ะถอยไปก่อน มีกล้องให้ สามร้อยหกสิบ องศาจำลองภาพเสมือนจริงพร้อมเส้นนำสายตานะฮะ พวงมาลัยก็รู้สึกว่าเบาขึ้นนะครับ เบากว่า Fortuner ไอ้พวกตัวแรกๆพวกนี้ พวกนั้นยังค่อนข้างหน่วงค่อนข้างหนืด แต่ตัวนี้พวงมาลัยจะปรับให้มันสบายขึ้น จะไม่ได้หนักเหมือนพวก Revo หรือว่า Fortuner ตัวแรกๆนะฮะ เพราะฉะนั้นจะง่ายต่อการขับ มากๆนะฮะ ค่อนข้างเบาขึ้นเลย เดี๋ยว ลองเกียร์ four ก่อนดีกว่านะฮะ อ่ะ ตอนนี้ล้อตั้งตรงแล้ว four อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ ตอนนี้อยู่ขับสอง เดี๋ยวจะบิดไป four high ก่อนนะฮะ step แรกไป four high แล้วนี่ไฟเขียวๆกระพริบเตรียมเข้านะฮะ พอเราเดินหน้านิดนึงไฟก็จะค้างแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้จะเป็น four high พวงมาลัยยังรู้สึกว่าเบาอยู่นะฮะ เออ อันนี้เจ๋งเป็น four high ปกติ four high นี่พวงมาลัยจะหนืดขึ้นเล็กน้อย แต่อันนี้คือหนืดขึ้นน้อยมาก ยังรู้สึกว่าขับง่ายอยู่ ใช้ความเร็วสูงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้ เหมาะสำหรับฝนตกถนนเปียกถนนลื่น หรือทางลูกรังแบบลุยขำๆ ไม่โหดจนเกินไป พวงมาลัยถือว่ายังเบามาก นะครับ คุมรถได้ดี นะฮะ เออ อันนี้ดีมาก พวงมาลัยนี่เด่นเลยนะครับ ต่อไป four low บ้าง นะครับ four low เอามาล้อตั้งตรง push กดไปบิด ซี แอล ปุ๊บ ตอนนี้ก็จะตัด การทำงานระบบกันลื่นช่วยเตือนก่อนการชน แล้วก็ขึ้นไฟ four low นะฮะปุ๊บ วี เอส ซี ถูกปิดแล้วนะฮะ พวงมาลัยยังเบาอยู่แต่หนืดหนืดขึ้นนะนะ แต่ยังรู้สึกว่า ยังไม่ได้หนักมากถ้าเทียบกับคู่แข่งถือว่าเบาเลยนะฮะ four low ปกติเนี่ยเราจะโอกาสที่จะเจอพวงมาลัย หมุนง่ายขนาดนี้น้อยมาก เพราะว่าพวงมาลัยนี่จะหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าอันนี้พวงมาลัยคือยังไม่รู้สึกว่ามันหนักอะไรมากมายเลยนะฮะ เอ้ย อันนี้เป็นข้อดีของ GR Sport ของ Toyota นะฮะ คือพวงมาลัยค่อนข้างเบาเลยแม้ว่าจะเป็น four low ก็ตาม แต่ความเร็วก็ <laughs> คือขับเร็วไม่ได้อยู่แล้ว four low จะได้แค่นี้ แต่ได้เรื่องแรงบิดพละกำลังที่แบบมาเต็มนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะกลับไป ขับสองล้อกันบ้าง ปึ๊บ four high ก่อนหนึ่ง step แล้วบิดอีกหนึ่ง step ตอนนี้ก็จะปลด ปลดออกหมดแล้ว ไฟดับหมดแล้ว ตอนนี้จะกลับสู่สองล้อ ปกตินะ อ่า ทีนี้พวงมาลัยลื่นเลยนะครับ ลื่นเลย แล้วก็อัตราเร่งก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะฮะ ขับเร็วได้ อ่า โอเค เยี่ยมเลยนะฮะ ตอนนี้กลับมาสองล้อ ความคล่องตัวกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวมาดูเรื่องความคล่องตัว ว่ากลับรถในพื้นที่แคบๆจะทำได้ดีแค่ไหนนะ อ้าว เวียงกันไป เฮ้ย วงเลี้ยวแคบมาก เฮ้ย เจ๋ง วงเลี้ยวรู้สึกว่าแคบกว่า ฟอร์จูนเนอร์ ตัวธรรมดานะฮะ เออ เจ๋งมากได้ความคล่องตัวด้วยนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ เรียกว่าขับทางไกลก็ดีขับในเมืองก็ใช้ได้ ความคล่องตัวสุดยอดนะครับพวงมาลัยถือว่าเบาขึ้น จากตัวธรรมดาเยอะมาก นะและออปชันนี่มาแบบจัดเต็มมาแบบล้นๆ ราคาป้ายแดงล้านเก้ากว่าใช้ไปแค่ สามหมื่นโลวันนี้เหลือเท่าไหร่ไปดู สาวก ฟอร์จูนเนอร์ นะไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยครับ เพราะนี่คือตัวท็อปสุดแล้วนะฮะ ตัวเด่นตัวดังของเขาเลยนะ ซึ่งรวบรวมเทคโนโลยีในสนามแข่งของทีม Gazoo Racing Team มาลงไว้ในคันนี้แล้วนะฮะ กับคันนี้เลยปี สองพันยี่สิบสอง Toyota Fortuner สองจุดแปด GR Sport โฟร์ Wheel Drive ไม่ สามหมื่น ราคาออกห้างป้ายแดงนะ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ครับ Walk in หน้าร้านนะฮะ เราตั้งขาย หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โหวันนี้ประหยัดไปได้เกือบ หกแสน แล้ว เพราะฉะนั้นใครเล็งรุ่นนี้อยู่บอกเลย คุ้มสุดๆแล้วชั่วโมงนี้นะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ นอกจากนี้นะยังมี warranty ให้ท่านเหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ท่านด้วย เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย Toyota Fortuner GR Sport โฟร์ Wheel Drive ตัวท็อป Black Top Edition สีแดงร้อนแรงแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด แอดไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเย็นๆนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม